ของคนเกิดวันอาทิตย์เราเน้นวันนี้นะครับโชคลาภดวงดีนะครับหรือว่าใครจะเป็นยังไงอ่ะห้าใบ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าคนวันอาทิตย์ครับได้ไพ่ใบแรกเจ็ดไม้เท้าช่วงนี้ต้องบอกว่ามีความเพียรพยายามมีความมุ่งมั่นมีความอุตสาหะวิริยะอยากจะทำอะไรในช่วงนี้อดทนเพียรพยายามทุกอย่างการงานที่เราทำอยู่พยายามที่จะเข็นเพราะว่าใกล้สิ้นปีแล้วเพราะฉะนั้นปีใหม่จะมาแล้วสัปดาห์นี้เดือนนี้ช่วงนี้ต้องหาเงินให้มากๆเผื่อเอาไว้เพราะว่าเราทุกคนนะครับหลายๆคนอ่ะอาจจะกลับไปหาครอบครัวไปเที่ยวเพราะฉะนั้นต้องขยันมากๆใบที่สองครับเห็นไหมสิบถ้วยนึกถึงครอบครัวนึกถึงความรักอ่ะวันนี้ใครที่จะเสี่ยงโชคก็มีโอกาสมีโชคมีลาภได้เพราะว่าไพ่สิบถ้วยเนี่ยเขาเรียกว่าไพ่ดีใจไพ่ปาร์ตี้ไพ่เลี้ยงฉลองมีความสุขใบที่สามครับห้าถ้วยอาจจะมีบ้างครับต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนะครับการตัดสินใจทำอะไรในช่วงนี้อย่ารังเลอย่ากลัวอย่ามัวแต่พะวงนะครับให้เดินหน้าให้ลุยเจ็ดไม้เท้าหมายถึงว่าจะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นใครอยากจะเปลี่ยนแปลงใครอยากจะตัดสินใจเริ่มได้ตั้งแต่ช่วงนี้แหละครับมองหาการงานสิ่งต่างๆใหม่ๆได้นะครับใบที่สี่ครับได้ไพ่เจ้าชายถ้วยเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารในช่วงนี้เพราะฉะนั้นความรักความผูกพันสิ่งต่างๆมักจะต้องพึ่งพาอาศัยกันเพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่คอยปกป้องคนในบ้านคนในครอบครัวมีคนมาขอความช่วยเหลืออยู่ตลอดเพราะว่าห้าถ้วยหมายถึงความเป็นห่วงเป็นใยและเจ้าชายถ้วยนี่ก็คือใจดีใจอ่อนใบที่ห้าครับได้ไพ่ราชินีเหรียญแม่นึกว่าจะไม่ขึ้นเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะครับหลังสี่โมงเย็นวันนี้มีโอกาสรับรางวัลใหญ่ๆการเงินการทองเพราะฉะนั้นใครซื้อไว้แล้วนะครับก็เตรียมตัวเลยครับมีดวงดีเพราะว่าไพ่ดีใจไพ่ปาร์ตี้ไพ่ความสุขขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้วเงินใหญ่นะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าคนวันอาทิตย์มีโอกาสหยิบจับเงินใหญ่ซื้อทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็นนายหน้าติดต่อพูดคุยให้เน้นผู้หญิงผิวขาวเอาไว้นะครับจะนำความสำเร็จมาให้ความรักในช่วงนี้ต้องบอกว่ามีความสุขจะได้ไปเที่ยวนะครับกับสถานที่ดังๆสถานที่สวยงามและที่สำคัญนะครับใครรู้ตัวว่าโสดยกมือขึ้นครับช่วงนี้มักจะมีคนเข้ามาในชะตาชีวิตนะครับสุขภาพในช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวข้องกับอาหารของกินความดงความดันวิงเวียนศีรษะโดยเฉพาะคนอาทิตย์คนวันอาทิตย์ที่อายุมากเลย สี่สิบ ห้าสิบ ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับอ่ะก็ต้องบอกว่าดวงดีมีโชคมีลาภโดดเด่นเป็นพิเศษ ของคนเกิดวันจันทร์เน้นโชคลาภเน้นความดวงดีนะครับมาดูซิไพ่ห้าใบหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าครับดูนะครับไพ่ขึ้นมาสามเหรียญเลยอ่ะต้องบอกว่าคนวันจันทร์วันนี้ไม่น้อยหน้าแน่นอนไพ่สามเหรียญเนี่ยเป็นไพ่โดดเด่นมีโชคมีลาภทั้งด้านของคำพูดหรือว่าการเสี่ยงโชคให้คุณสามเหรียญจะมีงานมีเงินมีรายได้เข้ามาใบที่สองครับหกไม้เท้าชัยชนะละเอียดรอบคอบพิถีพิถันการหยิบการจับการทำอะไรแล้วปานีตมากๆใบที่สามครับราชินีไม้เท้ามีงานตลอดนะครับการติดต่อการพูดคุยการสร้างความเจริญความรุ่งเรืองในช่วงนี้มีงานเข้ามานะครับใบที่สี่ครับโอ้โหเมจิเชียนโทรศัพท์มือถือนะครับจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงหรือตัวเลขนะครับโทรศัพท์มือถือของชาววันจันทร์เนี่ยจะให้คุณหรือว่าเอาง่ายๆนะครับมีโชคลาภตลอดในวันนี้นะครับแล้วก็ใบที่ห้าครับสองเหรียญจะหยิบจะจับจะติดต่อในเรื่องของการลงทุนเก็งกำไรหรือแม้กระทั่งได้รับข่าวดีจากสถาบันการเงินจะซื้อจะติดต่อในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านคอนโดรวมถึงรถยนต์หรือการรีไฟแนนซ์ในช่วงนี้ได้รับข่าวดีนะครับเพราะฉะนั้นใครหยิบใครจับใครทำอาชีพทางด้านนี้อยู่ได้เงินได้ทองความรักครับคารมเหลือร้ายมากๆในช่วงนี้คนวันจันทร์เพราะได้ไพ่อิทธิพลของเมจิเชียนเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นจะมีเรื่องของสื่อรักออนไลน์หรือมีพ่อสื่อพ่อชักรวมถึงคนวันจันทร์เป็นพ่อสื่อพ่อชักให้กับคนนู้นคนนี้ด้วยเพราะฉะนั้นคนโสดต้องบอกว่ามีคู่แน่นอนมีคนรักแน่นอนนะครับและคนที่มีครอบครัวแล้วครับก็จะมีเรื่องของความโดดเด่นกับชีวิตคู่มากๆในช่วงนี้จะมีโอกาสช่วยเหลือในเรื่องของการทำมาหากินหรือว่าครอบครัวได้รับข่าวดีจากลูกหลานบริวารนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องบอกว่าคนวันจันทร์โดดเด่นเรื่องของสุขภาพครับ ใครเจ็บป่วยอยู่ต้องบอกว่าจะดีวันดีคืนหรือว่ามีคนออกค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายทุกอย่างทุกสิ่งหมดโอ้โหต้องบอกว่าช่วงนี้คนวันจันทร์ดวงดีขนาดเจ็บป่วยเนาะมีสิ่งต่างๆไม่ว่าจะประกันหรือว่าคนคอย take care คอยดูแลเพราะฉะนั้นช่วงนี้อยากให้คนวันจันทร์เนี่ยพูดเพราะๆเพราะว่าโชคลาภส่วนหนึ่งก็มาจากคำพูดการเจรจาอ่ะดวงดีมากช่วงนี้นะครับ ในช่วงนี้คนวันอังคารจะเป็นยังไงมีโชคมีลาภหรือว่าได้รับข่าวดีและร่ำรวยและเป็นเศรษฐีละหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าครับคนวันอังคารครับได้ไพ่ห้าดาบช่วงนี้ต้องบอกว่าน้ำพักน้ำแรงหยาดเหงื่อและแรงกายของตัวเราเองมีการต่อสู้ฝ่าฟันทำอะไรแล้วแต่เรียกว่าต้องลุยการงานในช่วงนี้มีห้าดาบมีอุปสรรคพอสมควรนะครับเขาเรียกว่าคนมักจะขวางคนมักจะพูดจานะครับให้ร้ายคนวันอังคารได้ใบที่สองครับแต่สองไม้เท้าจะทำอะไรต้องมีกลุ่มมีทีมมีพรรคพวกเหมือนกันเพราะว่าลำพังหัวเดียวกระเทียมรีบก็มักจะถูกรังแกหรือว่าถูกแกล้งหรือว่าถูกอะไรเป็นอุปสรรคได้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนวันอังคารต้องมีพรรคมีพวกมีกลุ่มคนด้วยนะครับใบที่สามครับสองถ้วยอ่ะไม่ต้องกลัวอย่างน้อยก็คือคู่รักคนรักนี่แหละที่จะเป็นกระบอกเสียงที่จะเป็นแขนเป็นขาหรือการทำอะไรก็คือบริวารลูกหลานคนในครอบครัวช่วยท่านได้ ใบที่สี่โอ้สิบเหรียญได้ตังค์เหมือนกันครับช่วงนี้คนวันอังคารได้โชคได้ลาภจากบ้านเลขที่นะครับสิบเหรียญการเงินการทองใครที่เกี่ยวข้องกับอยากจะซื้อขายอสังหาริมทรัพย์บ้านคอนโดหรือแม้กระทั่งรถยนต์มีโอกาสประสบความสำเร็จใครจะรีไฟแนนซ์ใครจะติดต่อนะครับมีโอกาสที่เกี่ยวข้องกับการเงินการทองกังวลใจนิดนึงแต่ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้มีคนโอนเงินให้ตลอดนะครับใบที่ห้าครับแปดไม้เท้าการขยับขยายการงานการพัฒนาเพราะฉะนั้นอุปสรรคใครจะขวางใครจะอะไรแล้วแต่แต่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือคลี่คลายลงไปในทางด้านที่ดีเพราะฉะนั้นอยากให้คนวันอังคารเนี่ยทำจิตใจให้นิ่งๆสักระยะหนึ่งและค่อยๆเดินไปปัญหาทุกอย่างจะแก้ไขได้ด้านความรักครับสำหรับคนโสดไม่ต้องมองไหนไกลครับมักจะมีคนใกล้ตัวเพื่อนฝูงพ่อสื่อพ่อชักหรือคนรู้จักเนี่ยแนะแนวแนะนำคนร่ำคนรวยหรือว่าคนที่มีความรับผิดชอบเข้ามาด้วยอิทธิพลของไพ่สิบเหรียญและสองไม้เท้าและสองถ้วยหมายถึงคู่หูคนรู้จักหรือว่าคนช่วยเหลือเกื้อกูลเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับการเงินการทองจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นรูปแบบของความรักเพราะฉะนั้นมีดวงแต่งงานมีดวงของการสร้างความรักสร้างครอบครัวได้สุขภาพครับในช่วงนี้คนวันอังคารต้องระวังนะครับอย่าใจร้อนพวกห้าดาบขึ้นมาเนี่ยมักจะฟกช้ำดำเขียวนะครับชนนู่นชนนี่หรือว่าซุ่มซ่ามนั่นเองเพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนวันอังคารต้องรอบคอบเอาไว้นะครับอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าดูนะครับคนวันพุธครับได้ไพ่แปดดาบช่วงนี้แปดดาบคนวันพุธต้องระวังอุบัติเหตุต้องระวังความใจร้อนต้องระวังมีปากมีเสียงเพราะฉะนั้นจะทำอะไรในช่วงนี้อยากให้คนวันพุธเนี่ยไปทำบุญกับโรงศพไปทำบุญกับพระสงฆ์ใส่บาตรนะครับแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรเพราะแปดดาบเนี่ยห้ามใจร้อนเลยโดยเฉพาะใครที่นะครับขับรถนะครับหรือว่านะครับชอบดื่มสุราเมาแล้วขับช่วงนี้นะแปดดาบอย่าเลยเพราะว่ามันมีไพ่ของกฎหมายสิ่งต่างๆเข้ามาอยู่นะครับใบที่สองครับหนึ่งดาบต้องดูแลต้องเอาใจใส่ในเรื่องของการงานระมัดระวังและรอบคอบอยู่เสมอจะผ่านพ้นไปได้เพราะหนึ่งดาบเนี่ยถ้าเราไม่ประมาทและเราแกร่งและอาจารย์มงคลรอดที่ทำเตือนแล้วและเรารอบคอบก็จะผ่านพ้นทุกอย่างทุกปัญหาไปได้ใบที่สามครับจักรพรรดินี The Empress ถ้ามีปัญหาสิ่งใดแล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยจะช่วยเหลือเราได้นะครับจักรพรรดินีนะครับไพ่ของคุณแม่ไพ่ของคุณภรรยาไพ่ของลูกสาวเพราะฉะนั้นใครที่มีสตรีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าเขาจะช่วยเราได้นะครับใบที่สี่ครับ The Lover ด้านความรักในช่วงนี้อยากให้คนวันพุธเนี่ยระวังคำพูดระวังการเจรจาหรือว่าการทำอะไรที่ต้องรักษาน้ำใจกันด้วยสำหรับคนรักเพราะว่าพวกแปดดาบเนี่ยมันมีไพ่ขัดแย้งกันทะเลาะกันคิดเล็กคิดน้อยต่อกันได้นะครับใบที่ห้าครับได้ไพ่ Justice อ่ะอย่างน้อยก็ต้องบอกว่า ถ้าเกิดฟังอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมแล้วนำไปปรับปรุงนำไปทำจิตใจเย็นและพิสูจน์สิ่งต่างๆด้วยความละเอียดการงานทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้คนวันพุธครับมีจุดเปลี่ยนหักเหหรือมีดวงการเดินทางแบบกระทันหันในช่วงนี้ด้านความรักสำหรับคนโสดจะพบรักกับคนในเครื่องแบบแต่มีปัญหาการขัดแย้งหรือปรับทุกข์เข้ามาให้เกิดความสงสารความรักความเมตตากันเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าความรักอาจจะมาจากความยุ่งยากสักนิดนึงแต่จะประสบความสำเร็จหรือทำนองว่าคนรักมักจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้คนมีตำหนิหรือว่ามีลูกติดอะไรเงี้ยจะเข้ามาชีวิตเข้ามาในการช่วยเหลือเกื้อกูลกันและจะได้ดีสุขภาพบอกแล้วว่าให้รู้จักนะครับลดละความคิดมากความใจร้อนหรือว่าความตึงเครียดและมีดวงเกี่ยวข้องกับการผ่าตัดหรือว่าเกี่ยวข้องกับการทำศัลยกรรมความงามด้วยอ่ะนี่คือดวงชะตาของคนวันพุธนะครับ ว่าเป็นยังไงห้าใบ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าดูนะครับคนวันพฤหัสครับได้ไพ่แปดถ้วยช่วงนี้นอนดึกครับไพ่แปดถ้วยเป็นไพ่ของการเดินทางและพลัดพรากก็แปลความหมายว่ามีโอกาสที่จะต้องเดินทางไกลนะครับขึ้นเหนือลงใต้หรือว่าต้องพลัดพรากกับครอบครัวญาติพี่น้องในช่วงนี้นะครับใบที่สองครับสี่ดาบช่วงนี้จะทำอะไรแล้วแต่ต้องสู้และมีความเพียรพยายามมุ่งมั่น สุขภาพระวังการพักผ่อนน้อยเพราะสี่ดาบแปดถ้วยยังเกี่ยวข้องกับกระดูกหรือการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับนัดหมอตรวจสุขภาพเกี่ยวข้องกับฟันเกี่ยวข้องกับกระดูกเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อใครบางคนต้องเดินทางเป็นวันๆนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเกิดการปวดเมื่อยล้าได้ใบที่สามครับสิบเหรียญอ่ะแต่ไม่ต้องกลัวครับการเดินทางครั้งนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับติดต่อการงานการเงินหรือว่าธุรกิจบางสิ่งบางอย่างการพลัดพรากชั่วครั้งชั่วขณะกับคนรักหรือว่าญาติพี่น้องเพื่อที่จะไปทำงานหยิบเงินใหญ่เดินทางไปไหนนะครับมีไพ่สิบเหรียญแปลความหมายว่าจะได้เงินได้ทองเพราะฉะนั้นใครที่ทำการค้าขายติดต่อทาบทางในเรื่องของทรัพย์สินที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ต้องบอกว่าจะได้ดีแน่นอนนะครับใบที่สี่ครับได้ไพ่หกเหรียญนะครับใจบุญสุนทานเพราะฉะนั้นการเดินทางไปไหนจะมีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลรวมถึงคนวันพฤหัสเนี่ยก็เป็นคนที่มีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลคนนู้นคนนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าจะได้ดีนะครับใบที่ห้าครับชาริออตชีพจรรองเท้าเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนวันพฤหัสจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมเกี่ยวข้องกับรถยวดยานพาหนะเพราะฉะนั้นมีโอกาสซื้อรถใหม่หรือว่าการยูเทิร์น return การเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างการได้กลับไปสถานที่เราเคยไปมาแล้วหรือซื้อขายแลกเปลี่ยนสิ่งใดแล้วแต่คนที่เป็นลูกค้าเก่าๆเนี่ยจะกลับเข้ามาตอนแรกเขารังเลมีความรู้สึกเอ๊ะติดต่อแล้วยังไม่ถูกใจแต่ในช่วงนี้เขาจะตัดสินใจนะครับซื้อนะครับหรือว่าแลกเปลี่ยนสิ่งต่างกับคนวันพฤหัสนะครับเรื่องของคนโสดครับช่วงนี้เดินทางไกลพบรักเพราะฉะนั้นใครที่นะครับยังไม่มีคู่และร้างรามานานนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าหมั่นเดินทางเพราะว่าคู่ครองคุณเนี่ยมาจากแดนไกลและเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะครับเพราะอิทธิพลของไพ่ชาริออตสิบเหรียญจึงแปลความหมายว่าชาวต่างชาติที่สามารถที่จะมาร่วมสร้างฐานะการเงินการทองให้กับคนวันพฤหัสใครมีโปรเจกต์ใหม่ใครอยากจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายช่วงนี้การงานมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือว่าผันตัวเองมาหยิบจับธุรกิจของตัวเองนะจะประสบความสำเร็จอย่ากลัวครับอย่ากังวลครับขอให้มุ่งมั่นขอให้ภาคเพียรเพียรพยายามขอให้รู้ในสิ่งต่างๆที่เราจะก้าวไปเนี่ยอย่างจริงจังหรือว่าไม่รู้สักเพียงใดก็ค่อยๆใช้เวลาไปคุณจะได้ดีแน่นอนครับนี่ ครับกลับมาเบรกสุดท้ายเบรกนี้จะเป็นของคนเกิดวันเสาร์และวันศุกร์และวันเสาร์นะครับแล้วก็ราศีใดในช่วงนี้ปากดีเป็นสีแก่ตัวนะครับอ่ะมาดูดวงของนะครับวันพุธที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามของคนเกิดวันศุกร์นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าครับดูนะครับคนวันศุกร์ครับได้ไพ่ The Moon ในช่วงนี้ต้องบอกว่านอนดึกนะครับมีอะไรหลายๆอย่างให้ขบให้คิดนะครับห่วงสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ The Moon นี้แปลความหมายถึงว่าคนอายุมากเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนวันศุกร์มีโอกาสที่จะเดินทางไปนู่นไปนี่แบบกระทันหันใบที่สองครับ The Sun โอ้โห ต้องบอกว่าคนวันศุกร์มีโชคมีลาภดวงดีมีความโดดเด่นนะครับใครหลายๆคนก็คงจะรับรู้และว่าถูกหวยร่ำรวยมีโชคมีลาภเพราะ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ดวงดีครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนวันศุกร์มีโอกาสเปลี่ยนแปลงนะครับเดินทางทั้งกลางวันและกลางคืนแต่ยังไงแล้วแต่ก็ถือว่าได้ไพ่ The Sun เป็นไพ่ดีครับใบที่สามครับสองถ้วยด้านความรักครับช่วงนี้ต้องบอกว่าคนวันศุกร์ที่โสดอยู่นะครับมีโอกาสพบรักแน่คนหน้าตาดีด้วยเพราะ The Sun เนี่ยแปลความหมายว่าคนมีชื่อเสียงโด่งดังหรือว่าบุคลิกสง่างามนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะมีโอกาสความรักนะครับมีความสวยหรูเบ่งบานความสุขใจรวมถึงคนมีครอบครัวแล้วนะครับที่อยากจะมีลูกมีโอกาสสมหวังด้วยนะครับใบที่สี่ครับได้ไพ่ห้าถ้วยนะครับช่วงนี้พักผ่อนน้อยเหมือนกันเนาะเพราะเอาเวลาไปเที่ยวดูหนังฟังเพลงพักผ่อนหรือว่าเดินทางไกลไปกับคนรักเพราะฉะนั้นในช่วงของการงานก็มีโอกาสบ้างครับขี้เกียจครับรู้สึกว่า <laughs> นะครับอาจจะนะครับป่วยเปยหรือว่านะครับเขาเรียกว่าป่วยการเมืองใช่ไหมเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะเที่ยวดึกพักผ่อนน้อยแล้วก็ไม่อยากไปทำงานอาจจะเลื่อนหรือว่าบางคนอ่ะอยากไปสายๆหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ก็ยังได้ทำอยู่ใบที่ห้าครับได้ไพ่เก้าดาบนะครับสำหรับสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงนี้คนวันศุกร์ก็อาจจะต้องเอาใจใส่สักนิดหนึ่งนะครับใครที่มีผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่หรือคุณยายนะครับเพราะว่ามีดวงของการเจ็บป่วยโรงพยาบาลหรือการรักษาและมีโอกาสที่เกี่ยวข้องกับงานอวมงคลหรืองานศพด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้น อยากให้คนวันศุกร์เนี่ยไปทำบุญกับโรงศพไปทำบุญกับมูลนิธิหรือว่าสถานที่สิ่งต่างรวมถึงการสะเดาะเคราะห์หรือว่าเติมน้ำมันตะเกียงเอาไว้ด้วยนะครับ คนเกิดนะครับวันเสาร์ประจำวันพุธที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับอ่ะมาดูซิว่าดวงจะมีโชคมีลาภดวงดีไหมหลายๆคนก็คงรู้ไปแล้วนะมาดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าดูนะครับคนวันเสาร์ครับได้ไพ่ พระสังฆราชเลยอ่ะช่วงนี้ต้องบอกว่าใจบุญใจกุศลนะครับมีโอกาสเดินทางไปสถานที่ปฏิบัติธรรมหรือว่านะครับโรงเรียนมหาวิทยาลัยหรือการช่วยเหลือเกื้อกูลคนนู้นคนนี้ไม่มีพยานอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับใบที่สองครับแปดถ้วยช่วงนี้ดึกดื่นมืดค่ำสักนิดนึงอาจจะมีการเลี้ยงสังสรรค์ปาร์ตี้หรือว่าพบปะนะครับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนรักใบที่สามครับโอ้โห The Sun มีโชคมีลาภดวงดีนะครับเพราะว่าได้ยินว่าคนวันเสาร์เฮรั่นเลยนะ The Sun ในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าดวงโดดเด่นมีโชคมีลาภจะทำอะไรในช่วงนี้มีความผาสุกไปหมดเลยนะครับใบที่สี่ครับห้าเหรียญใช้เก่งใจดีใจใหญ่ซื้อช้อปปิ้งหรือแม้กระทั่งเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้หมดนะครับอ่ะใบที่ห้าครับอัศวินเหรียญโอ้โหแต่ก็ได้เงินได้ทองอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนวันเสาร์ดวงโดดเด่นมากๆนะครับมีความสุขใครโสดอยู่นะครับช่วงนี้เดินทางไปไหนแล้วแต่แต่งตัวให้สวยแต่งตัวให้หล่อเพราะมีดวงของผู้หลักผู้ใหญ่หน้าตาดีจะเข้ามาสนิทสนมส่วนคนมีครอบครัวแล้วครับจะได้เดินทางไปเที่ยวในสถานที่สำคัญสำคัญดูหนังฟังเพลงหรือสถานที่สวยหรูหรือแม้กระทั่งจองทริปจองทัวร์ล่วงหน้าจองตั๋วเครื่องบินรถเรือยวดยานพาหนะและเกี่ยวข้องกับมีโอกาสซื้อรถใหม่บ้านใหม่ด้วยเนาะโอ้โหดวงดีมีโชคมีลาภช้อปปิ้งมีความผาสุกสุขภาพครับในช่วงนี้ คนวันเสาร์ไม่มีพยันอันตรายใดเลยเพราะว่าไพ่พระสังฆราชบวกกับ The Sun จิตใจเบิกบานคนเจ็บป่วยอยู่ก็หายวันดีวันดีคืนเพราะอะไรจะได้ไปเที่ยวในสถานที่แบบเรียกว่ามีความผาสุกนะครับอ่ะคนวันเสาร์ดีทุกเรื่องก็ไปทำบุญแบ่งกุศลแบ่งความดีที่เรามีให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสเหมือนกันนะครับอ่ะ